สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกัน ไปดูกันเลย ว้าว มีสัตว์มากมายเลย นี่ นี่ดอกไม้ ว้าว เปิดสวิตช์ โว้วมีไฟด้วย มาแล้วมาดูตัวต่อมากันเถอะ นี่เจ้ากบ ฟอกกบ ว้าว นี่มาดูตัวถัดมา นี่ เจ้าวัวน้อยสีเหลือง เปิดสวิตช์ ว้าว มาแล้วมาดูตัวต่อมา นี่ dinosaur พันธุ์อะไรคะเนี่ย ว้าว มาดูตัวถัดมา นี่ดีกว่าเจ้าม้าสีแดง horse ม้า มา นี่มาดูตัวถัดมาดีกว่า นี่เจ้าหมูน้อยสีชมพู หนู ว้าว โอ้ไม่เคยเห็นหนูสีชมพูเลยเนี่ย มาเรามาดู นี่ dinosaur อีกแล้ว เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ อันนี้เปิดติดไหม อันนี้ไม่ติดไม่เป็นไร เรามาดูตัวนี้ก็ได้ นี่เปิดสวิตช์ก่อน ว้าว เอาติดแล้วมาแข่งกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย